วคู่ สินค้าได้ไปอย่าลืมเช็คด้วยมีครบสายค่าสายชาร์จครบนะสำหรับตัวนี้เรียกว่า เอ็ม หนึ่งหกแปด ในตำนานแล้วกันเพราะมันหายไปเดือนหนึ่งจากราคา ห้าสี่เก้า คืนนี้ สี่เก้าเก้า แล้วกันเบาๆนะ เสียเก้าแรงจริงรุ่นนี้ใช่ครับพี่หนึ่งบางใหญ่บอกเลยนะใครรอเนี่ยเนี่ยถามผมมากเลยก่อนหน้านี้บางหนึ่งหกแปดเข้ายังหนึ่งหกแปดเข้ายังอยากได้มากและตัวนี้เป็น volume เร่งหรี่ เอส วาย ยี่สิบสี่ เดี๋ยวไปให้หลังจาก บี หก นะครับอ่ะโอเคไหม volume เร่งหรี่นะแสงขาวใช้งานทั่วไปจบเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเรียเมได้หมดนะขอบคุณมากสำหรับน้องทีมสำหรับดอกกุหลาบนะครับแสงขาวผ่านนะขอไปเร็วๆนะเพราะเดี๋ยวนอนกันไงอันนี้เป็นแสงเหลืองอ่ะดูแสงเหลืองเขาหน่อยแล้วกันว่าเอามาหิตขนาดไหนแสงเหลืองทำอะไรพี่อ่ะส่องกบส่องเขียดแย้กระปอมได้หมดแต่ไฟกว้างไม่แนะนำให้ส่องปลาส่องปลากินน้ำไม่ลึกส่องปลาไปเอารุ่นอื่นแต่ถ้าเกิดส่องเอากว้างๆกบเขียดข้างบ้าน เรียบ เรียบไม่ต้องกลัวไฟตัวนี้พี่ดูดิ LED เรเซอร์ ทุกอันนี้ผม